เออก็เห็นอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้ก็กลับมาจะเจอในตามติดชีวิตอั่งเปาอีพีหก
ก็เห็นอยู่ว่าเอากางเกงทำงานไปทำ
แล้วนะฮะ อี พี นี้มีพิเศษด้วยนะครับ พิเศษในการมีแขกรับเชิญมาด้วยนะฮะ ก็คือ คนนี้นั่นเองครับ แขกรับเชิญของเรา แต่ว่าเรายังตามติดชีวิตอั่งเปาเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าตอนนี้เพียงแค่เรามี แขกพิเศษมาเพิ่มเติมด้วยท่านเองนะฮะ รายการเราเน้นแค่เด็กๆนะฮะ น่ารักน่ารักสดใสนะครับ ก็ เราอาจจะ ขอคุณอย่างมากครับคุณผู้ชมครับที่มี กำลังใจเล็กๆน้อยๆ <coughs> จากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ มาให้ได้ดูกันนะครับ ก็เราจะไม่เน้นอะไรมากนะครับ แค่ถ่าย ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะจบรายการนั่นเองว่าเราจะจบตอนไหนอะไรยังไงแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค นั้นเราก็มาดูตามติดชีวิตอั่งเปา อี พี นี้กันเลยครับ ตอนนี้อั่งเปาก็กำลังดูทีวีอยู่นะฮะ
อุ๊ย เดี๋ยวรอพี่แบม พี่แบมอาบน้ำอยู่ ครับ อันนี้ยังไม่มีเลยเคนดี้แคนดี้ไม่มีเลย เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวให้พี่แบมพาไปซื้อ ใช่ไหมครับ
ในห้องก็มีป้าติ๋ม
ฮะ
ในห้องก็มี
เดี๋ยวป้าเพ็ญแล้วปัญหาอังเปาอีก
อืม
ถ้าอังเปาหลับก็ยังชั่ว อังเปาน้ำลายไหลยืดเลยอ่ะ ถึงล็อกเลยอ่ะห้อง
กินเยอะเจ็บลิ้นนะป้าติ๋ม
ล็อกห้องบอกให้ใครเปิดมานะล็อกเลยพ่อ
ขอบคุณหนึ่งไลค์ครับคุณผู้ชมฮะไม่รู้ใครนะฮะก็ไม่เป็นไรครับ
นี่ถ้าแม่เผลอนะน้องก็ให้ แม่ก็ให้แล้วอั่งเปาก็ แย่ง
สวัสดีก๊อตด้วยนะฮะ ก๊อตนะครับ
เดี๋ยวรอพี่แบมแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ว่า อี พี นี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะ แขกรับเชิญของเรานะครับ เราจะอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับว่าเราจะไม่ได้อะไรมาก เราแค่ถ่ายดูเด็กๆแค่นั้นเองว่าวันนี้เด็กๆเขาทำอะไรนะครับ อั่งเปาอะไรเข้าปาก
เขา
อ๋อ รายการเราเป็นรายการเล็กๆ รายการเดียวครับคุณผู้ชมครับที่ โอ้ขอบคุณมากครับสองท่านครับ ไม่รู้ใครชมนะ ก็รายงานตัวได้นะครับ รายการเราเป็นรายการเล็กๆ ออนแอร์ทาง Facebook Live และก็ YouTube เท่านั้นนะครับ
ทำงานงานไหนงานนั้นให้มันเสร็จนะบางเรื่อง
อั่งเปา
แค่ ถ้ามาทำไม่เห็นวาง มันก็หมดปกติ
อั่งเปานี่เป็นเด็กที่ถามว่า
แต่ก็
เฉลียวฉลาดพอสมควรนะฮะ
บ้านเก่าใส่ไว้ตั้งเยอะนะนี่นะ ถ้าไปเย็บตรงนี้ออกออกให้หมดเลย แล้วก็ไม่มีอีก ลงทุนอีก ก็บ่นว่าไม่มีตังค์
ฮะ ฮะ
ตังไปลงทุนนู่นน่ะหักสี่สิบห้า
กล้องมันเดี๋ยวมันไม่โฟกัสเลยอะ
มันเก่ามันก็ได้อยู่เนาะบล็อกมันก็ไอโอเคอยู่ถ้าเย็บ
กล้องหัวเว่ยอย่างนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับมันอาจจะ
ยุงเยอะ
โฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างก็แล้วแต่เนาะ
มุ้งครอบไม่มีเหรอ
ไม่อยู่
มุ้งครอบไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มีให้เขาหมดอะสมัยนั้นนาย
ทุกวันนี้ลูกหนูก็ยังใช้อยู่เลย
บ้านเราใช้อยู่แล้วแหละ
ต้องบอกก่อนนะครับว่ารายการเราเอ่อ เตรียมหรืออะไรหรือเปล่าคือแบบบอก ผมจะย้ำเสมอนะครับว่ารายการเนี้ยไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับเราแค่ว่า อั่งเปาเขาทำอะไรเราก็ถ่ายออกมาเลยนะฮะ คือเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวางบทให้เขาทำอะไรเลยคือเขาอยากจะทำแล้วก็ทำไปเลยนะฮะอยากจะเล่นก็เล่นไปเลย เราก็มีหน้าที่ตั้งกล้องถือกล้องถ่ายเอาแค่นั้นน่ะ นะครับคุณผู้ชมครับ
อย่าไปยุงไอ้ที่ดักยุงที่วิ่งอยู่เอามาก็ไม่ได้มันเป็นไฟ เดี๋ยวเด็กเอามือเข้าไปดูไปจับ อืม
เสียงเพลงกับเด็กๆนี่อยู่คู่กันนะครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยอั่งเปาอะไรเข้าปากขอดูหน่อย เฮ้ย
นั่นน่ะมานี่อั่งเปามาให้ยาย
โฟม มาดู
มีอีกนะสัตว์ในป่า
อัง ไม่รู้แม่มาดูดิไปให้ยายดูไป ตรงนี้มันไม่เหมาะกันทำของเท่าไหร่หรอก
จับ บายบาย
อันนั้นบออะไรอเล็ก อเล็กนั่นบออะไร
บาบ
ไหน
บาบ
อันนี้ชออะไร ไอ้นี่บออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้บออะไร เนี่ยดูเขาอ่านตัวกันนะฮะ อันนี้เนี่ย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 ตัวอะไร เนี่ยบออะไรบอใบอะไร อั่งเปาทำอะไรครับ ดูจากเวลาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ก็ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนะฮะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับ รู้เลยครับ อี พี หก แล้ว ต่อไป อี พี เจ็ด นะฮะ เราจะ
เห็นตัวอยู่
ให้
จะก้มมันตกมันก็ดี
อั่งเปา อั่งเปาจะทำอะไรต่อนั้นนะครับ ก็รอชม อี พี หน้าแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ้อ อย่าลืม ลืมบอกไปนะครับว่าถ้า ใน คลิปนี้ดูไม่ทันไม่เป็นไรครับ ดูย้อนหลังใน Facebook ก็ได้ แล้วก็หรือ ตามเข้าไปดูใน YouTube ช่อง วาไรตี้ Channel ก็ได้ครับ แล้วก็อัพลงเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ